การอนามัยโลกออกมาประกาศเตือนนะคะเรื่องของโควิดกลายพันธุ์ค่ะคราวนี้เนี่ยพบที่อินเดียนะคะเรียกว่าโควิดกลายพันธุ์คู่คือพบว่ามีการกลายพันธุ์สองตำแหน่งในไวรัสตัวเดียวนะคะแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือเจ้าไวรัสชนิดนี้เนี่ยมันจะมีการระบาดได้ง่ายขึ้นค่ะคุณผู้ชมแล้วจะไม่มีผลเรื่องของการลดประสิทธิภาพของวัคซีนด้วยนะคะล่าสุดตอนนี้พบว่ามีการระบาดของโควิดกลายพันธุ์คู่ทั่วเอเชียแล้วก็ทวีปอเมริกาเหนือแล้วค่ะ นี่เป็นประเด็นล่าสุดที่ทางองค์การอนมามัยโลกออกมาประกาศเตือนนะคะโดยดรมาเรียแวนเฮอร์โคฟหัวหน้าฝ่ายเทคนิคขององค์การอนมามัยโลกหรือ WHO กล่าวเมื่อวานนี้ค่ะว่าโควิดกลายพันธุ์คู่ที่พบครั้งแรกในอินเดียมีชื่อว่า B.1.6.1.7 อาจติดต่อได้ง่ายขึ้นและลดประสิทธิภาพของวัคซีนต้านโควิดลงไปนะคะ ส่วนที่เรียกว่ากลายพันธุ์คู่เนื่องจากว่าพบการกลายพันธุ์2ตำแหน่งในไวรัสตัวเดียวก็คือที่ตำแหน่ง E 484Q และตำแหน่ง L 452R หลังจากพบครั้งแรกในอินเดียเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วค่ะซึ่งโควิดกลายพันธุ์คู่ตัวนี้ระบาดมากขึ้นในอินเดียนะคะ ดรเคิร์กโฮฟเปิดเผยได้ว่าโควิดกลายพันธุ์คู่ของอินเดียนี้นกำลังระบาดไปทั่วทวีปเอเชียและทวีปอเมริกาเหนือแล้วและยังระบุได้ว่าสิ่งที่น่ากังวลก็คือการกลายพันธุ์ในสองตำแหน่งข้างต้นไม่ได้ตรวจพบเฉพาะในอินเดียเท่านั้นค่ะเพราะมีการตรวจพบการกลายพันธุ์ในโควิดตัวอื่นอื่นอีกหลายตัวทั่วโลกด้วยซึ่งก็ทำให้โควิดกลายพันธุ์คู่เหล่านั้นมีคุณสมบัติที่ติดต่อได้ง่ายขึ้นและลดประสิทธิภาพของวัคซีนลงไปนะคะ โควิดกลายพันธุ์คู่ B 1 6 1 7พบครั้งแรกเมื่อวันที่7ธันวาคมปี2020ใน2รัฐของอินเดียค่ะตรวจพบโดยกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ของอินเดียนะคะขณะเดียวกันกระทรวงสาธารณสุขอินเดียออกมาเตือนในวันเดียวกันกับ WHO เลยค่ะว่าโควิดกลายพันธุ์คู่ในอินเดียตัวนี้อาจจะทำให้อัตราการติดเชื้อโควิดในอินเดียสูงขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็อาจจะมีความสามารถหลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันของร่างกายด้วยแต่ไรก็ตามค่ะโควิดกลายพันธุ์คู่ที่พบครั้งแรกในอินเดียนี้ทาง WHO ระบุว่าเป็นเพียงหนึ่งในไวรัสโควิดกลายพันธุ์หลายตัวที่ตอนนี้ทางองค์การอนามัยโลกกำลังติดตามตรวจสอบอยู่ค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง16ค่ะอย่าลืมนะคะถ้าหากไม่อยากพลาดการติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งเพราะว่าเรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจรอคุณผู้ชมอยู่อีกมากมายค่ะและยังมีอีกหนึ่งช่องทางรับชมได้แบบสดๆทาง Facebook TNN Live นะคะนอกจากนี้แล้วยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามกันได้แบบง่ายๆเพียงแค่คลิกไปดูลิงก์ที่วิดีโอด้านล่างนี้ค่ะ